สวัสดีครับ วันนี้พบกับรีวิวไม้ Victor Brave สิบสอง L ครับ เบรฟ สิบสอง L หรือ L เนี่ยนะน่าจะมาย่อมาจาก Light นะครับ แต่ไม่รู้ Light อะไรเนาะ เพราะว่าน้ำหนักอะไรก็เท่าเดิมนะครับ แตกต่างกันอยู่แค่ที่เดียวคือตัวนี้เป็น จี หก นะครับ ซึ่งตัวเนี้ยซื้อมาก็ไม่ได้อะไรนะครับ ก็มาจากที่ห้างวันนั้นแหละเนาะ ในคลิปที่พาไปทัวร์นะครับ เพราะว่าจับเบรฟ สิบสอง L เนี่ย แล้วก็รู้สึกเข้ามือเข้ามือเลยนะครับ เข้ามือกว่าเบรฟ สิบสอง เนาะ เพราะว่าหัวมันจะมีน้ำหนักนิดหน่อยนะครับ แล้วก็ที่ grip เนี่ยเป็น จี หก ด้วยเนาะ ผมค่อนข้างชอบ จี หก นะครับ หรือว่าอะไรที่มันแบบเล็กๆประมาณเนี้ย เออ มัน handle ง่ายดีนะครับ ก็เลยได้เบรฟ สิบสอง L มาอีกไม้หนึ่งนะครับ ซึ่งตัวสเปคเบรฟ สิบสอง L เนี่ย ในตัวใบสเปคนะครับ ก็คือบอกมาเลยว่ามันคือเบรฟ สิบสอง ที่เป็น จี หก เท่านั้นนะครับ แต่พอมาตีจริงอ่ะ ผมว่าไม่เหมือนอ่ะ ไม่เหมือนเลยนะครับ เป็นไม้คนละแบบกันเลยนะครับ ในน้ำหนัก สี่ ยู เท่ากันเนี่ย เบรฟ สิบสอง กับเบรฟ สิบสอง L เนี่ยไม่เหมือนกันเลยนะครับ แต่เทคโนโลยีเนี่ยในสเปคเนี่ยคือเหมือนกันนะครับเนาะ เรามาดูสเปคคร่าวๆของมันก่อนดีกว่านะครับ สเปคคร่าวๆของมันเนี่ยก็จะมี สาม ยู กับ สี่ ยู นะครับ ก็เป็นสีขาวเนาะ แล้วก็ grip เนี่ยจะมีไซส์เดียวก็คือ G หก นะครับ ตัว สาม ยู เนี่ยขึ้น เอ็น ได้ สามสิบ ปอนด์นะครับ แล้วก็ตัว สี่ ยู เนี่ยขึ้น เอ็น ได้ ยี่สิบแปด ปอนด์เนาะ แล้วก็เป็นก้านกลางหัวกลางทั้งคู่นะครับ เหมือน เบฟ สิบสอง เป๊ะนะครับ แต่เป็น G หก เนาะ ต่อมาก็เป็นเทคโนโลยีของมันเนาะ ก็เหมือน เบฟ สิบสอง เป๊ะอีกแล้วนั่นอีกนะครับ เนาะ ก็คืออันดับแรกก็เป็นเทคโนโลยีหลักนะครับ ก็คือ Sword Frame เนาะ Sword Frame อะไรเงี้ย ก็เป็นเฟรมรูปเพชรนะครับ ซึ่งหลักๆเนี่ยก็คือเอาไว้ตัดอากาศ แล้วก็ลดแรงต้านอากาศนะครับ แล้วก็เพิ่มความเร็วในการสวิงจาก Aerodynamic นะครับ ก็ไม่มีอะไรนะครับ มันเป็นเฟรมไฮไลท์ของ Victor อยู่แล้วเนาะ เบฟ สิบสอง เนี่ย เออ ก็คือมันตัดอากาศได้ดีมากๆนะครับ มันแหลม เวลาเหวี่ยงเนี่ยมันฟับฟับฟับเนี่ย เราได้ยินเสียงอย่างเงี้ยเลยนะครับ ซึ่งเป็นเฟรมที่ทำออกมาได้ดีมากๆนะครับ เฟรมหนึ่งเนาะ ก็คือเป็นตัดอากาศจ๋าไปเลยนะครับ แต่ข้อเสียของอันเนี้ยผม ผมมีข้อเสียอยู่อย่างเดียวของเฟรมพวกเนี้ยคือ มันเปราะครับ มันเปราะแล้วมันแบบไม่ทนนะครับ เวลาตีแค่ไม่ต้องไปพูดถึงบวกใครเลยเนาะ พูดถึงแค่ ตีแป๊กโดนลูกอย่างเงี้ย เออ มันแทบจะหักแล้วนะครับ เนาะ แต่บางคนผมเห็นบวกหลายรอบนะ บางไม้ก็ไม่พังนะครับ บางไม้ก็พังเลยในรอบสองรอบนะครับ แต่เอาง่ายๆว่าไม้ที่มันมีหน้าหน้าเฟรมเนี่ย ผิวหน้าเฟรมเนี่ย รับแรงพื้นที่น้อยกว่าเนี่ย ก็คือมันเป็นแหลมทรงแหลมๆอย่างเงี้ย มันมีโอกาสจะหักมากกว่าไม้ทรงที่เป็นเฟรมบล็อกนะครับ ในการรับแรงปะทะเนาะ อย่างแรงบวกหรือว่าตีแป๊กอะไรอย่างเงี้ย เออ เทคโนโลยีต่อมาก็เป็น inner wave นะครับ ก็คือในด้านในเฟรมเนี่ย ถ้าเราสังเกตเนี่ยมันจะมีร่องๆเป็นรูปคลื่นอยู่เนาะ เออ มันทำให้รูตาไก่เนี่ยมันสามารถถอยไปได้อีกหน่อยนึงนะครับ มันเลยทำให้ระยะยืดของเอ็นเนี่ยยาวมากขึ้นนะครับ ผลที่ตามมาคือมันทำให้ sweet spot ของไม้เนี่ยกว้างขึ้นนั่นเองนะครับ ก็ตีง่ายขึ้นนะครับ ถึงไม่ตีเข้าตรงกลางไม้เต็มๆ หรือว่าตีเข้าตรงอื่นเนี่ย มันก็มีแรงส่งที่มากขึ้น อยู่ดีจากเอ็นนะครับ เนาะ แล้วก็ต่อมาก็เป็น shockless นะครับ เป็นเทคโนโลยีดูดซับแรงกระแทกนะครับ ทำให้ไม้มันนุ่มสบายตอนตีเนาะ เป็นวัสดุพิเศษ ซึ่งเขาก็ไม่ได้บอกว่าเป็นวัสดุอะไรนะครับ ก็น่าจะเป็นโฟมหรือว่าเป็นอะไรธรรมดาเนี่ยแหละ เออ ใส่ไว้ตรงที่ สามกับเก้านาฬิกาของเฟรมนะครับ ก็คือใส่ไว้ด้านข้างเลยเนาะ ถ่วงไว้ด้านข้างเฟรมเลยนะครับ มันก็ช่วยลดแรงสั่นนั่นแหละเนาะ ต่อมาก็เป็นเทคโนโลยีนาโนเทคนะครับ เป็นการใช้เทคโนโลยีนาโนกราไฟต์นะครับ ซึ่งทำให้กราไฟต์ของไม้เนี่ยที่มาทำเป็นคาร์บอนไฟเบอร์เนี่ยอัดเรียงตัวกันแน่นขึ้นนะครับ ทำให้ไม้เนี่ยมีความแข็งแรงมากขึ้นเนาะ ไม่เสียทรงเมื่อขึ้นเอ็นสูงๆนะครับ แต่สำหรับผมว่ามันเสียทรงไหม ผมว่ามันเสียทรงนะ เออ ลองขึ้นสัก ยี่สิบ ยี่สิบสอง ยี่สิบห้า แล้วก็ ยี่สิบเจ็ด สามสิบ อย่างเงี้ย มาเทียบเฟรมกันเลยก็ได้ครับ เฟรมแม่งไม่เหมือนเดิมเลยเนาะ ซึ่งเรื่องเนี้ยเป็นเรื่องที่ผมหงุดหงิดมากๆนะครับสำหรับ เบส สิบสอง ทุกตัวนะครับ ซึ่งเป็นเรื่องที่ค่อนข้างหงุดหงิดนะครับ เป็นเรื่องที่ค่อนข้างแบบ ไม่ค่อยชอบอะ เออ เนาะ เป็นไม้ที่ค่อนข้างมีราคาเนาะ แต่ไม่ดูไม่ทนเลยนะครับ ซึ่งผมก็เคยรีวิวไปแล้วในตัว เบส สิบสอง เนาะ ในเพจนะครับ ว่าเป็นไม้ดีนะครับ ที่ผมไม่ชอบเนาะ เนี่ยจุดเนี้ยคือจุดหลักที่ทำให้ผมไม่ชอบมันเลยเนาะ คือมันดูไม่ค่อยทนอ่ะ มันทำให้ ไม่ค่อยมั่นใจนะครับ หรือว่าไม่ค่อยกล้าตีมันเท่าไหร่เนาะ กลัวมันหักนะครับ เนาะ ต่อ ต่อให้เรามี มีเงินที่จะซื้อไม้เนี่ย แต่จะมาตีให้ไม้มันหักไปเรื่อยๆ แล้วก็ซื้อไม้ที่มันหักเรื่อยๆมาใช้เนี่ย ผมว่ามันไม่ใช่เรื่องนะครับ ไม้อื่นในปัจจุบันนี้ที่ มีตีดีพอๆกันเนี่ย มันก็มีเยอะแล้วนะครับ ก็ไปใช้อันที่มันทนดีกว่าเนาะ ต่อมาก็เป็นเทคโนโลยี เจ็ดจุดศูนย์ Shaft นะครับ หรือก้าน เจ็ด มิลลิเมตรนั่นเอง ไม่มีอะไรเนาะ เป็นก้านปกตินะครับ ไม่ได้ต่างจากแบรนด์อื่นเนาะ หรือถ้าแบรนด์อื่นเนี่ยเขาจะเรียกว่า Super Slim นะครับ ต่อมาก็เป็น Ultra High Modulus Graphite นะครับ ก็เป็นกราไฟต์ที่ มีความแข็งแรงแหละ มีความยืดหยุ่นมากนะครับ ทำให้ตอนกระทบลูกเนี่ย เฟรมก็จะยืดจากแรงได้ ได้ดีนะครับ ทำให้มีการเฟกตัวที่ดีเนาะ แล้วก็มีการงอตัวกลับเนี่ยของหน้าไม้เนี่ยที่ดีนะครับ คืนรูปได้ดีนะครับ ก็เลยทำให้ไม้เนี่ยโดยรวมเนี่ยมันมีแรงผลักที่ดีนะครับ มาถึง รีวิวการตีนะครับ ตีจริงเนาะ เออ หลายคนก็สงสัยว่าตีจริงของผมเนี่ยตีจริงหรือเปล่า ตีจริงนะครับ ใช้จริงๆ ใช้เองจริงๆนะครับ ซื้อมาใช้เองจริงๆนะครับ แล้วก็ใช้เป็นเวลาเนี่ยอย่างน้อย สอง อาทิตย์เนาะ ตีไปไม่ต่ำกว่า สิบ ยี่สิบ ครั้ง สิบ ยี่สิบ เกมนะครับ ก่อนที่จะเอามารีวิวให้ฟังนะครับ ซึ่งบางตัวก็ใช้นานกว่านั้นเนาะ เป็นเดือนเนาะ แต่ไม่ได้ถ่ายตอนตีมาให้ดู เพราะว่า หนึ่ง คือ ค่อนข้างเขินกล้องนะครับเนาะ ก็ไม่ ไม่ค่อยชอบออกกล้องเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ ถ่ายตอนตีเนี่ยผมคิดว่า เออ มันก็ได้ความสนุกเนาะ สำหรับตัวผมดูรีวิวคนอื่นเนี่ย มันก็ได้ความสนุกนะครับ แต่ผมว่ามันก็ไม่ค่อยได้อะไรมากอะ่ะ เออ ซึ่งกล้องที่เราถ่ายเนี่ย บางทีมัน มันก็วัดสปีดลูกอะไรไม่ได้อยู่แล้วนะครับเนาะ คงไม่มีใครมานั่งดูตีแล้วก็แบบมานั่งดูทีละเฟรมทีละเฟรมอะไรเงี้ย แล้วก็มาวิเคราะห์ว่าความเร็วลูกการส่งแรงเนี่ยเป็นเท่าไหร่นะครับ เนาะ จะมีบางช่องที่เป็นของฝรั่งเนี่ยที่เขาทำอย่างนั้นให้ดูนะครับ ผมก็เลย เออ ไม่ถ่ายดีกว่าเนาะ สบายใจด้วยนะครับ ส่วนระดับฝีมือผมก็ไม่ได้เท่าไหร่นะครับ ก็คือกลางๆเนาะ เล่นลูกนั้นลูกนี้ได้ แล้วก็ชอบ ศึกษาเทคนิคซะมากกว่านะครับ ชอบเล่นเกมมากกว่าเนาะ ชอบเล่นเกมวางลูกหรือว่าเกมลูกหลอกหรือว่าเกมจังหวะอะไรเงี้ยซะมากกว่านะครับ ก็พอจะรีวิวในฐานะคนใช้ธรรมดาได้ที่ไม่ใช่นักกีฬานะครับ ว่า มันคนธรรมดาใช้เนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับ แล้วก็จะชอบในเรื่องพวกจับ feel ไม้อะไรเงี้ยมากกว่าเนาะ เพราะว่าผมซื้อไม้เนี่ยค่อนข้างเยอะ ลองไม้ค่อนข้างเยอะนะครับ เลยต้องรู้ว่าแต่ละตัวเนี่ยมันมีความต่างกันยังไงเนาะ เลยจะแบบมี feel ที่ค่อนข้างละเอียดกับไม้นิดนึงนะครับ มาเริ่มที่สเปคไม้ที่ใช้ก่อนเนาะ ก็คือ เบฟ สิบสอง แอล สี่ ยู นะครับ จี หก เอ่อ ขึ้น เอ็น บี จี หกหก Ultimax สามสิบ ปอนด์นะครับ balance ของไม้เนี่ยที่ผมเซตไว้เนี่ยอยู่ประมาณ สามร้อยสอง นะครับ นั่นแน่ มันไม่ใช่ไม้หัวกลางแล้วเนาะ เพราะว่าเบฟ สิบสอง เนี่ย เบฟ สิบสอง คือปรับยังไงไม่มีทางถึงนะครับ ไม่มีทางถึง สามร้อย บวกนะ เท่าที่ผมปรับดูนะครับ มันจะได้สูงสุดอะ เท่าที่ผมเคยลองมาตัว สี่ ยู นะ เป็นอยู่ประมาณ สองเก้าแปด อะไรประมาณเนี้ย สองเก้าแปด สองเก้าเก้า สามร้อย ก็มีนะครับ แต่ตอนยังไม่ได้พัน พันด้ามเนาะ แต่ของผมเนี่ยจะพันด้ามที่เป็นพันสายไฟก่อน เทปพันสายไฟก่อน แล้วก็พันกิบบาง หรือว่าพันเป็นผ้าเนาะ แต่ก็ไม่ได้พัน พันเต็มม้วนนะครับ พันให้มันเหลือนิดหน่อยเพื่อลดน้ำหนักเนาะ แล้วก็เท balance ไปทางหัวนะครับ ไม้เนี่ย สามร้อย กว่าเลยนะครับ ขนาดพันยังไม่เต็มนะ ถ้าพัน ขนาดพันเต็มนะ ถ้าพันไม่เต็มเนี่ยขึ้นไปถึง สามร้อยสี่ สามร้อยห้า ได้สบายนะครับ ซึ่งมันก็พิสูจน์มาแล้วนะว่าไม้เนี่ยหัวมันหนักกว่าเบสสิบสองนะครับเนาะ หลายคนจะบอกว่าเอ้ยสเปคมันเหมือนกันแม้แค่ต่างกันแค่ จี หก ผมว่าไม้เนี่ยไม่ใช่นะครับ ต่างกันเยอะเลยนะครับเนาะ ทั้งหัวแล้วก็ตัวก้านด้วย ตัวก้านเนี่ยจะเหมือนเหมือนกันนะครับ ตัวก้านไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่เนาะ มาตีลูกแรกกันเลยเนาะ ลูกเสิร์ฟนะครับ ไม่มีปัญหาเนาะ ทำได้ง่าย โยนซ้ายโยนขวาได้ดี control ได้ดี ใช้แรงไม่ต้องเยอะนะครับ ยิ่งขึ้นเอ็นสูงๆเนี่ยก็สบายนะครับเนาะ ในเรื่องลูกเสิร์ฟ ลูกหยอดเนี่ย เอ่อ ลูกหยอดเนี่ยต้องเข้าไปทำหน้าไม้เฉียงนะ หยอดอะไรเงี้ย ตัวก้านก็โอเคนะครับ ไม่ ไม่ได้ยวบมากเนาะ ไม่ค่อยรู้สึกยวบมากเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ด้วยหัวที่มันมีน้ำหนักด้วยเนาะ เออ ก็จะคล้ายๆเบสสิบสองนะครับ ตัว ตัวลูกหยอดเนี่ย เออ ทั้งปั่นหยอดแล้วก็วางหยอด วางรอลูกอย่างเงี้ย แล้วก็ตัดหยอดท้ายคอร์ตก็สบายๆนะครับ ไม่มีปัญหาอะไรเนาะ ต่อมาก็เป็นลูกดาดเนาะ ลูกดาดน่าจะเป็นทีเด็ดของพวกเบสวอร์ดแล้วเนาะ พวกเบสวอร์ดสิบสองอะไรเงี้ย ก็ลูกดาดอยู่แล้วนะครับ ลูกดาดมานี้ก็ทำได้ดีครับ ด้วยความที่หัวมันมีน้ำหนักด้วย มันเลยทำให้เหวี่ยงได้ดีขึ้นเนาะ แต่ถามว่าความคล่องตัวเนี่ยอาจจะน้อยกว่าเบฟสิบสองหน่อยนะครับ เพราะว่าเบฟสิบสองเนี่ยผมว่ามันยัง handle เนี่ยได้ง่ายกว่านะครับ ส่วนไม้เนี่ยถึงจะเป็น G หก อ่ะมันจับสบายนะแต่มัน handle ไม่ได้ง่ายนะครับเพราะว่ามันมีความหน่วงของหัวแล้วก็ความหน่วงของก้านอยู่นิดหน่อยนะครับ ซึ่ง Brave สิบสอง เนี่ยเวลา handle ขึ้นลงซ้ายขวาเนี่ยมันจะไม่มีความหน่วงตรงนั้นเลยนะครับมันทำให้ เอาไม้ไปรอลูกแล้วก็ ตอนตีเนี่ยมันง่ายนะครับเนาะแต่น้ำหนักของลูกที่ออกไปเนี่ยผมว่าไม้เนี่ยน้ำหนักของลูกที่ออกไปค่อนข้างดีกว่า Brave สิบสอง นะครับ แล้วก็ออกจะพุ่งกว่าด้วยแล้วก็ speed ปลายค่อนข้างดีนะครับสำหรับไม้เนี่ยเนาะ เออแล้วก็ต่อมาก็เป็นลูกรับนะครับลูกรับก็ทำได้ดีไม่แพ้ Brave สิบสอง เลยยกเว้นเรื่องการ handle แล้วก็ความเร็วของ ของไม้นั่นเองความเร็วของไม้ในการขยับไม้ไปซ้ายขวาเนี่ยแต่การความเร็วของหน้าไม้ในการที่เราดีดใช้ข้อมือหรือว่าผลักออกไปในแนวในแนวหน้าหลังอย่างเงี้ยมันยังทำได้เหมือนกันนะครับเนาะ แล้วก็อันเนี้ยผมรู้สึกว่าถ้ามีแรงนะมันง่ายกว่า Brave สิบสอง นะครับในการที่จะดีดไปข้างหลังเนาะ ตัว Brave สิบสอง เนี่ย มันค่อนข้างกะแรงยากนิดนึงนะครับอืม บางทีก็ล้นเนาะอะไรเงี้ย ตัวเนี้ยมันมีแรงส่งที่มากกว่าเนาะมันอาจจะไม่ต้องใช้ แรงอะไรเยอะมากนะครับแต่ก็ต้องพอมีแรงนิดนึงเพราะว่า มันจะหน่วงๆสักหน่อยนะครับคุณคุณต้องรับความหน่วงของไม้แล้วคุณก็บิดข้อมือเนี่ยเอาแงะลูกมันออกไปเนี่ยเออ ประมาณนั้นนะครับ ซึ่งลูกชิดตัวลูกอะไรเงี้ยก็ทำได้ดีไม่แพ้ Brave สิบสองเหมือนกันนะครับ แล้วก็ลูกวางรับเนาะตบมาแล้วก็วางรับแล้วก็ยกให้มันข้ามเน็ตไปเงี้ย ก็ยังทำได้ง่ายอยู่นะครับทำได้สบายเลยเนาะ ต่อมาก็เป็นไฮไลท์นะครับไฮไลท์ที่เพิ่มมาจาก Brave สิบสองเนาะคือลูกตบนั่นเองครับลูกตบไม้เนี่ยดีกว่า Brave สิบสองเยอะเลยเนาะแน่นกว่า speed ลูกปลายเนี่ยไวกว่านะครับ speed ต้นนะพอโอเคนะครับแต่ speed ลูกปลายเนี่ยผมคิดว่า ดีกว่าอย่างเห็นได้ชัดเลยนะเออถ้าเทียบกับ Brave สิบสองนะครับ สี่ ยู เหมือนกันนะครับ ตัวเนี้ยตบได้ดีกว่านะครับ ผมรู้สึกว่ามันแน่นกว่ามันไม่โหวงมันเหนียวกว่า มันมันเติมส่วนลูกตบของ Brave สิบสองในเรื่อง feel ที่มันหายไป feel ที่มันไม่ค่อยแน่น feel กลวงๆอย่างเงี้ยมันไม้เนี่ยมันเติมเต็มตรงนั้นของ Brave สิบสองนะครับ ผมว่าไม้เนี่ยทำลูกตบได้ดีกว่า Brave สิบสองเยอะนะครับ สรุปแล้วไม้นี้ก็เป็นไม้ที่หน้าไม้ไวนะครับเอ่อด้ามจับเล็กเนาะ ถามว่ายัง handle ง่ายอยู่ไหมยัง handle ง่ายอยู่นะครับแต่จะมีความหน่วงที่หัวนิดนึงเนาะตอนตีเนี่ยจะรู้สึกได้เลยเพราะว่าก้านมันไม่ได้แข็งนะครับ เออแค่นั้นแหละแล้วก็ตีง่ายเหมือนเดิมนะครับแต่ก็มี feel ที่รู้สึกแน่นเพิ่มขึ้นมาจาก Brave สิบสองด้วยเนาะ ส่วนไม้นี้เนี่ยผมแนะนำกับใครผมแนะนำสำหรับคนที่ ไม่ชอบ Brave สิบสองแบบผมเนาะไม่ชอบในเรื่องของมันรู้สึกว่ามันไม่ค่อยแน่น มันไม่ค่อยทนแล้วก็ลูกตบเนี่ยมันไม่ค่อยดีหรือว่า มันกลวงไปหน่อย หรือว่ามัน handle ที่มันยึกยักไปหน่อยอะไรเงี้ย อยากได้ feel ที่มันแน่นขึ้น หรือว่าลูกตบที่มันแน่นขึ้น การออกลูกออกไปที่ speed ปลายมันดีขึ้นนะครับ ผมแนะนำไม้นี้เนาะ ซี ยู เหมือนกันกับกับ Brave สิบสอง เนาะ ใช้น้ำหนักเท่ากันกับ Brave สิบสอง เลยนะครับ แต่เราก็ต้องมีแรงข้อมือหรือว่าการที่ใช้แรงของตัวเองเนี่ยสู้กับแรงหน่วงของไม้ที่เพิ่มขึ้นนิดหน่อยนะครับ มันอาจจะเสียเรื่องการ handling เรื่องการโยกมือซ้ายขวาเนี่ยนิดหน่อยจาก Brave สิบสอง นะครับ แต่ในเรื่องของการที่โยกหน้าหลังอะไรเงี้ย โยกสวิงหน้าหลังเนี่ยมันทำได้ไม่ต่างกันนะผมว่าเออ แล้วก็มันก็จะมีความแน่นของลูกที่เพิ่มขึ้นด้วยนะครับ แล้วก็แนะนำเลยนะครับสำหรับคนที่อยากได้ Brave สิบสอง G หก นะครับเนาะหรือว่าคุณจะเอา Brave สิบสอง อันเก่าไปเหลาด้ามก็แล้วแต่คุณเนาะผมคิดว่าถ้า Brave สิบสอง เนี่ยมันเป็น G หก มันจะตีง่ายกว่านี้มากๆเลยนะครับเนาะซึ่งไอตัว Brave สิบสอง ของผมเนี่ยก็เอาไปเหลามาเหมือนกันนะครับ เหลาด้วยตัวเองเนาะเอาพวกกระดาษทรายขัดหรือว่าใช้พวกตะไบอะไรเงี้ยถูๆเอาก่อนแล้วก็ขัดเอาอีกทีหนึ่งก็ได้นะครับ แล้วแต่วิธีเนาะซึ่งมันเป็น G หก เนี่ยมันก็ตีง่ายกว่ามากๆจริงๆเนาะมันมันเลยเป็นไม้แบตที่รู้สึกว่าตีง่าย handle ง่ายไวสวนเร็วผลักลูกข้ามไปได้ง่ายอะไรเงี้ยแต่ข้อเสียมันก็ยังเหมือนเดิมนะครับก็คือผมไม่รู้สึกไม่มั่นใจในการตีมันเท่านั้นเองนะครับผมเลยไม่ค่อยเอามันออกมาตีเนาะแทบไม่ได้ตีเลยซื้อมาตีอยู่ประมาณไม่เกินสิบครั้งนะครับเนาะไม่ชอบนะครับคือไม่ชอบตั้งแต่ที่แรกที่ตีเลยเออแต่แต่พยายามใช้มันแล้วนะครับคือเข้าใจแหละว่ามันเป็นไม้แบบไหนเนาะถ้าเราไม่กังวลเรื่องมันจะหักเนี่ยมันก็คงตีได้นะครับส่วนคนที่ผมไม่แนะนำนะครับก็คือคนที่ไม่อยากได้ความหน่วงเพิ่มขึ้นจาก Brave สิบสองเนาะหรือว่าคนที่อยากได้ไม้ที่ handle ง่ายไวๆอย่าง Brave สิบสองเนี่ยซ้ายขวาอย่างเงี้ยผมคิดว่าไม้นี้ยังไม่ใช่นะครับเนาะไม้เนี่ยมันมีข้อเสียของมันคือความหน่วงนิดหน่อยนะครับแต่ก็แลกด้วยความแน่นของลูกแล้วก็แรงตบหรือว่าอะไรที่มากขึ้นตีแล้วรู้สึกว่ามันเป็นไม้ไวมันเป็น Brave สิบสองที่ไวแล้วก็มีความแน่นเหมือนไม้อื่นๆมากขึ้นนะครับแล้วก็คนที่คิดว่าจะมีแรงตบที่มากมายมหาศาลมากกว่าสเกลของ Brave สิบสองผมว่าไม่ใช่นะครับเนาะถึงว่ามันจะตบแรงขึ้นก็จริงแน่นขึ้นก็จริงแต่ว่ามันไม่ได้มีความแรงลูกที่มากขนาดนั้นเนาะซึ่งมันจะให้มันแรงได้ซึ่งคุณก็ต้องใช้แรงเยอะในระดับหนึ่งเหมือนกันนะครับไม้เนี่ยเนาะแต่มันตบผมคิดว่ามันตบไม่ค่อยเหินนะมันตบเหินน้อยลงจาก Brave สิบสองนะเพราะฉะนั้นเนี่ยด้วยเรื่องราคาแล้วเนี่ยถ้าคุณรู้สึกหวั่นใจกับ Brave สิบสองหรือว่าชอบ Brave สิบสองเนี่ยราคามันเท่ากันนะครับคุณก็ไปซื้อ Brave สิบสองเถอะเนาะคุณก็ไม่น่ามาเลือก Brave สิบสอง แอล นะครับหรือ คุณก็อาจจะไปใช้ไม้ที่มันอาจจะถูกกว่านั้น หรือว่าราคาใกล้กันหน่อยก็คือ เบรฟ สิบเอ็ด เนาะ เบรฟ สิบเอ็ด เนี่ยจะตบได้แน่นกว่า เบรฟ สิบสอง แอล นะครับ คือ เบรฟ สิบเอ็ด เนี่ยจะอยู่อีกฝั่งหนึ่งเนาะ เบรฟ สิบสอง แอล เนี่ยจะอยู่ระหว่าง เบรฟ สิบเอ็ด แล้วก็ เบรฟ สิบสอง นะครับ ในเรื่องลูกตบนะ ในเรื่องความแน่นนะครับ แต่ผมชอบ เบรฟ สิบสอง แอล เนี่ย เพราะว่ามันเป็น จี หก นะครับเนาะ คือไม่มีอะไรเลย จี หก นะครับ ถ้าคุณยอมเหลาพวก เบรฟ สิบสอง อะไรเงี้ย คุณไม่มีปัญหาหรอกเนาะ หรือยอมเหลาด้ามพวก เบรฟ สิบเอ็ด อะไรเงี้ย เพราะว่า จี หก เนี่ยมันจับถนัดมือดีนะครับ คนมือเล็กหรือว่าผู้หญิงที่มือไม่ได้ใหญ่มากอะไรเงี้ย ผมว่าคิดว่าน่าจะชอบนะ แลกกับความหน่วงนิดหน่อยเนี่ย ผมว่าโอเคนะ มันไม่ได้ มันไม่ได้หน่วงมากขนาดนั้นนะครับ เนาะ ก็จบการรีวิว เบรฟ สิบสอง แอล สั้นๆ เท่านี้นะครับ ไม่ได้ยาวมากนะครับ เพราะว่าตัวไม้มันเนี่ยไม่ได้ ไม่ได้มีความละเอียดอะไรมากนะครับเนาะ มันก็คือ เบรฟ สิบสอง ที่ด้ามจับสบายขึ้น แล้วก็แน่นขึ้น ตบลูกออกลูกแน่นขึ้น เท่านั้นเองนะครับ คือจะมารีวิวว่ามันไม่เหมือนกันเท่านั้นเองเนาะ ถ้าพูดถึง swing weight เนี่ย คือ swing weight ตัว เบรฟ สิบสอง แอล เนี่ย มากกว่า สิบสอง อีกนะครับ เท่าที่ผมเคยวัดนะ เท่าที่ผมจำได้ตัว L เนี่ยมากกว่า เบรฟ สิบสอง เลย ตัว L เนี่ยจะเยอะที่สุดเลยในตระกูล เบรฟ สิบสอง นะครับ เอ่อ ถ้าเป็น เบรฟ สิบสอง เอ็น อะไรเงี้ย กับ เบรฟ สิบสอง ตัว original สีน้ำเงินอย่างเงี้ย แล้วก็ เบรฟ สิบสอง แอล เนี่ย ตัว เบรฟ สิบสอง แอล เนี่ย swing weight น่าจะมากที่สุดนะครับ สำหรับคนที่ฟังแล้วชอบก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดแชร์ด้วยนะครับ แล้วก็ฝากเพจ Badminton Travel ใน Facebook แล้วก็ใน YouTube ด้วยนะครับ แล้วก็ขอบคุณที่ฟังมาถึงตรงนี้นะครับ แล้วก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ จะเป็นไม้อะไรต่อไปก็ค่อยมาดูกันนะครับ เนาะ ส่วนวันนี้ผมไปก่อน สวัสดีครับ